สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักเนาะ เป็นคลิป random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุน้ำนะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะ จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขอเริ่มต้นกันที่พลังงานของชาวธาตุน้ำกันก่อน ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะ ไพ่นี้ขึ้น The Strength นะคะ 10 ไม้เท้า 2 ดาบ 1 ดาบนะคะ ดาบเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็เป็นพลังงาน 8 ดาบนะคะ ขึ้นมาเนาะในช่วงเวลาตรงนี้นะคะ แอบมีความรู้สึกว่าไพ่ดาบก็ขึ้นมาอยู่พอสมควรเหมือนกันนะ มนว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของ ทิศทางการที่จะตัดสินใจหรือว่าจะทำอะไรให้มันชัดเจน มากยิ่งขึ้นนะคะ มันมีแนวทางที่เรารู้สึกว่าโอเค step นี้ way นี้เราจะ ต้องเดินหน้าเราจะต้องทำอะไรแล้วเพื่อ การที่เราจะ success หรือการที่เราจะได้เดินหน้าไปกับเป้าหมายของตัวเราเนาะ เพราะว่าคุณจะมีการตัดสินใจหรือมีการสื่อสารอะไรที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ไพ่ขึ้นพลังงาน1ดาบนะคะ ถามว่าในความรู้สึกจริงๆมนว่ามันมีความลังเลขึ้นมาอยู่เนี่ยแหละ 2ดาบตรงนี้เนาะ ความลังเลใจหรือว่าความรู้สึกที่เราอาจจะต้องคิดหรือว่าเราอาจจะต้อง ตัดสินใจกับเรื่องบางอย่างนะคะ ทีนี้ตรงนี้มันเป็นเหมือนกับ ในเรื่องของแนวทางนะคะ ในเรื่องของ step ที่เป็นเงื่อนไข ข้อจำกัดนะคะ ความชัดเจนที่ จะก่อเกิดขึ้นแล้วก็ เป็นโอกาสของพลังงานความมั่นคงนะคะ ทางความรู้สึกเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ชาวธาตุน้ำคุณมีเหตุและผลมากขึ้น คุณมีความมั่นคงทางความรู้สึกมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนเราอยากที่จะ สร้างความชัดเจนให้กับตัวเอง คือคุณมีเงื่อนไข มีกำแพงอะไรบางอย่างแหละ ถ้าพูดถึงใน ความรู้สึกในตัวตนของคุณนะคะ อาจจะมีรู้สึกว่า สิ่งที่เราตั้งเงื่อนไขตั้งกำแพงไปในช่วงเวลานี้เนี่ย มันน่าจะอยู่ในโมเมนต์ของการได้ ใส่ความพยายามเข้าไปอะค่ะ คือมนว่าคุณมีข้อจำกัด มี criteria มีเกณฑ์ในใจอยู่แล้วว่าเราอยากจะมีความรัก หรือมีความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนเนาะ ก็มนคิดว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้คุณก็คงจะได้เลือกได้ตัดสินใจ เพราะมันดูมีสถานการณ์เข้ามาให้ ชาวธาตุน้ำต้องพิจารณาหรือว่าตัดสินใจด้วยอะค่ะในช่วงเวลานี้นะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทิศทางนะคะ แนวทางที่มันจะ ก่อเกิดขึ้นเนาะใน step ต่อจากนี้จะเป็นยังไงนะคะ แต่จริงๆมนว่ามันเหมือนเป็นช่วงที่คุณมีเป้าหมายมีความมั่นคงให้กับ ชีวิตพลังงานความรู้สึกของตัวเองเนาะ มีรูปแบบของความชัดเจนหรือว่าการสื่อสารที่ มันมีความตรงไปตรงมามากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ คุณดูทำงานเยอะทำงานหนักเหมือนกันนะในช่วงเวลานี้นะคะ ใน รูปแบบของความสัมพันธ์หรือว่าที่ผ่านมามันว่าคุณมีความเครียดมีความกดดัน ให้กับตัวเองอยู่พอสมควรเลยทีเดียว ลักษณะปลายทางแนวทางทางความรู้สึกนะคะ มันว่า อาจจะต้องเหมือนกับเรา ทำอะไรให้มันพอดีด้วยอะ เพราะว่ามันมีความโอเวอร์โหลด ขึ้นมาในพลังงานของชาวธาตุน้ำในช่วงเวลาตรงนี้ด้วยนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่ถ้ามัน หนักหน่วงเกินไปมันก็อาจจะไม่ได้ดีเนาะ มันก็ต้องอยู่ใน โมเมนต์อยู่ใน step ที่เรารู้สึกว่ามัน โอเคด้วยดีต่อใจด้วยนะคะ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทิศทางนะคะ พลังงาน สถานการณ์ทางความรักแบบด่วนๆนะคะ ที่จะ เกิดขึ้นเนาะกับชาวธาตุน้ำเนี่ย จะไปในเวไหน จะไปในสถานการณ์รูปแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราไป ดูกัน ไป สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบด่วนๆเลยนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำนะ ชาวราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะ สี่ดาบ โอ้10ดาบยังไงเนี่ย สองถ้วยนะคะ ห้าไม้เท้า แล้วก็ Seven of Coin ด้วยลักษณะของพลังงานนะคะ ความรู้สึก มันว่า มันก็จะอยู่ใน step อยู่ใน way ประมาณนี้เนาะอยู่ใน ทิศทางที่เรารู้สึกว่าคือโอกาสทางความรักนั่นแหละ โอกาสทางความรู้สึกนั่นแหละที่จะ นำพา นะคะ ความสัมพันธ์ของเราตรงนี้ไป คือเหมือนว่ามันเหมือนคุณน่าจะได้เจอคนที่ถูกใจนะ แต่มันเหมือนจะเป็นกระบวนการการ learning การเรียนรู้แบบใช้เวลาเหมือนกันไพ่ขึ้นพลังงาน 7 เหรียญนะคะ พลังงานในรูปแบบของ การ learning การเรียนรู้กับ แนวทางสถานการณ์ที่ก่อเกิดขึ้นเนาะ มีเรื่องของกระบวนการ healing ความรู้สึกนะคะ การ เยียวยาหัวจิตหัวใจเนาะ การได้เบรกได้พักนะคะ เหมือนเร็วๆนี้มันว่าคุณได้ฟื้นฟูพลังงานบางอย่างแน่ๆ เหมือนได้ฟื้นฟูได้ healing ได้พักได้แบบมีสมาธิ อะไรหรือแบบได้นิ่งอยู่กับตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ บางสิ่งบางอย่างเป็นเรื่องราวของอีโก้ความมั่นใจตัวตน มันก็ว่าอาจจะต้องปรับ ให้มันอยู่ใน โซนพลังงานที่พอดีอะ ทั้งสำหรับ ตัวคุณแล้วก็ ตัวคนที่เขาจะเข้ามาด้วยนะคะ มันรู้สึกว่า มันมีในเรื่องราวของสถานการณ์ที่ต่างคนก็ต่างอาจจะมีอีโก้ มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ ในสถานการณ์ความรักที่คุณอาจจะ ได้เจอต่อจากนี้เนาะ แต่มันจะมีการเรียนรู้อะค่ะ แบบค่อยเป็นค่อยไปใช้เวลานะคะ ศึกษา learning กันไปเนาะ เป็นโอกาสพลังงานทางความรู้สึกที่ มันจะก่อเกิดขึ้นเนาะในพลังงานตรงนี้ แล้วก็อยากให้มันมีทิศทางที่เรารู้สึกได้ว่า เป็นทิศทางที่ ตัวคุณน่ะจะได้ปลดล็อกกับ ปัญหาหรือว่าพันธนาการต่างๆแล้วจริงๆนะคะ คือมันเหมือนกับบางสิ่งบางอย่าง ถ้ามันเป็นอะไรที่ ยึดติดมานาน เป็นอะไรที่มันเป็นอะไรที่หน่วง หนักหน่วงทางความรู้สึกเรา มันว่า มันก็ถึงคราวที่คุณจะได้ ปล่อยวางกับ ปัญหาแล้วก็สถานการณ์นั้นๆด้วยนะคะ ใน step ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าถ้าแนวโน้มในรูปแบบของการ take action นะคะ ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มันจะไปในรูปแบบไหน ไปใน way ไหนได้บ้างเนาะ รูปแบบของการที่คุณจะได้รับการ treat ต่างๆนะคะ ใน สถานการณ์ความรักเร็วๆนี้จ้ะ จะเป็นยังไงคะการ take action ที่คุณจะได้รับนะ อุ๊ย มันมีการเริ่มต้นนะคะ มีการจะมาพยายามเพื่อความสัมพันธ์ มีคนที่เขาส่อง ประเมินดูสถานการณ์ตรงนี้อยู่ด้วย มีพลังงานเด็กถือดาบนะคะ มีพลังงานเด็กถือเหรียญ โอกาสในการที่จะได้ เริ่มต้นนะคะ ในเรื่องราวพลังงานความรู้สึก ต่างๆที่มันจะก่อเกิดขึ้นเนาะ ใน step ที่เรารู้สึกว่า เออ มันโอเค มันดีต่อใจประมาณเนี้ย ทิศทางพลังงานของแบบ passion นะคะ แบบ ความพยายาม ความมุ่งมั่นสุดๆไปเลย อะไรแบบเนี้ย คือเรารู้สึกว่าเหมือนกับ มันจะมีการใส่ความพยายามกันในความสัมพันธ์อย่างเต็มที่มากๆนะคะ คือไม่ได้แบบ ไม่ได้ใส่ความพยายาม คือรู้สึกว่าตั้งใจมากๆกับตั้งใจรัก ตั้งใจทุ่มเทในความสัมพันธ์นะคะ คุณน่าจะ มีกระบวนการคิดวิเคราะห์ มันว่าคนคนนี้เขาน่าจะส่องหรือว่า ติดตามดูการเคลื่อนไหวของคุณมาสักระยะหนึ่งแล้ว มีไพ่พลังงานการคิดวิเคราะห์ต่างๆ แล้วก็10ถ้วยมาด้วย ฉะนั้นรูปแบบการ take action น่ะมันมาเป็น feeling ของ ความรู้สึกดีๆ การเติมเต็มความผูกพันทางความรู้สึก แล้วก็ อะไรหลายอย่างที่มันจะก่อเกิดขึ้นเนาะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ เป็นแนวทางแหละ เป็นแนวทางอะไรที่รู้สึกว่ามันก็ มี step ที่มันสามารถตอบโจทย์ได้ มีรูปแบบโอกาสของการแบบ ฟื้นฟูพลังงานความคิด ความรู้สึก ต่างๆได้นะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ ในสถานการณ์ที่ขึ้นมานะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่า พลังงานใน step ช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง ช่วงเวลาสถานการณ์ความเป็นไปแนวทางความรู้สึกนะคะ แนวโน้มในสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนาะสำหรับชาวธาตุน้ำเนี่ยมนว่าอย่างน้อยๆคุณก็จะได้มีโอกาสในการเริ่มต้นแหละในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะที่จะ เข้ามาเนาะ โอเคไปดูกันต่อซิแนวโน้มจะเป็นยังไงแล้วไพ่อยากที่จะ ให้คำแนะนำอย่างไรนะคะกับตัวชาวธาตุน้ำบ้างเอ่ย ไปดูซิ Justice นะคะ จะต้องใช้เหตุผลหน่อยเนาะในการคิดในการตัดสินใจนะคุณดูในเรื่องของความแฟร์ดูในเรื่องของความยุติธรรมเนาะ อย่าไปเสียดายเสียใจกับสิ่งแบบ อะไรที่มันผ่านมาแล้วมนว่าคุณต้องเดินหน้าแล้วก็อยากให้คุณมีพลังงานของความแบบ มุ่งมั่นตั้งใจอะ คืออยากให้คุณเชื่อมั่นในการที่แบบคุณจะ manifest นะคะในสิ่งที่ใช่ การอยากที่จะดึงดูดคนที่ใช่ โอกาสที่ใช่เข้ามาในชีวิตอะค่ะ ช่วงเวลานี้ทำได้เลย แล้วก็เรารู้สึกว่าถ้าบางคนที่มีโอกาสทางความรักที่เข้ามาค่อนข้างเยอะ อาจจะต้องพิจารณาตัดสินใจว่าคนคนนี้เนี่ย เขาอยู่ใน step อยู่ใน way ของการแบบให้ความจริงใจกับเรามากแค่ไหนนะคะเหมือนกับถ้าช่วงแรกเนี่ยคุณก็อาจจะ ยังทุ่มเทใจ ยังเทใจไป 100% ไม่ได้ขนาดนั้นน่ะเหมือนรู้สึกว่าคุณจะต้อง เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้ แล้วก็คุณจะต้องยึดเหตุและผลน่ะในการที่จะคิด หรือว่าตัดสินใจกับสิ่งต่างๆนะคะ คือไม่ได้ใช้อารมณ์นำ เหตุผลนะคะประมาณนี้นะในสถานการณ์ที่ ขึ้นมานะคะ คือมนว่าคำแนะนำเนี่ยก็ออกมาค่อนข้างตรงตัวด้วยเรื่องของความแฟร์คุณลองมองความสัมพันธ์ที่คุณกำลัง ดีลอยู่หรือที่คุณกำลังเจออยู่ก็ได้ว่ามันตอบโจทย์คุณในเรื่องของความแฟร์ ตอบโจทย์คุณในเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่ดีไหม นะคะเป็นพลังงานที่ใช่ไหม เป็นพลังงานที่คุณรู้สึกว่าคู่ควรหรือว่าควรค่าแก่การที่คุณจะ ลงทุนลงแรง ไปในตรงนี้หรือเปล่านะคะแล้วก็คุณลองพิจารณาดูกับคุณสมบัติที่คุณอยากจะดึงดูดใครบางคนเนี่ย เข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ย มันเป็นยังไงมันตอบโจทย์พลังงานกันไหมนะคะ ก็ลองพิจารณาดูในหลายๆสัดส่วนเนาะเพราะมนคิดว่าคุณพิจารณาได้อยู่แล้วอะ ใน step ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ ทีนี้เราไปดูกันว่านะคะไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวธาตุน้ำเพิ่มเติมอีก เนาะในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะมนขอคำแนะนำเพิ่มเติมนิดนึง แนวโน้มพลังงานความรู้สึกคุณจะเป็นยังไงคะ คุณก็จะคิดวิเคราะห์อะไรค่อนข้างเยอะบางคนมีการเลือกทำตามสัญชาตญาณหรือทำตามความรู้สึกของตัวเองเนาะมีเกณฑ์ที่คุณจะ move on จากอะไรบางอย่างแล้วก็ มีโอกาสมีตัวเลือกทางความรักเข้ามาให้ได้แบบ พิจารณาตัดสินใจค่อนข้างเยอะด้วยค่ะสำหรับบางคนนะมีเรื่องของแรงดึงดูดมีเรื่องของ passion มีเรื่องของความมั่นใจนะคะ มันมีการเดินทางเดินหน้าเนาะแล้วก็ เป้าหมายแนวทางในสิ่งที่มันจะ ก่อเกิดขึ้นนะคะประมาณนี้เลย โอกาสพลังงานพลังใจทางความคิดทางความรู้สึกนะคะ เหมือนว่ามันมีเป้าหมาย มีการส่อง มีการ ประเมินนะคะ ดูแนวทางในสิ่งต่างๆที่ เกิดขึ้นเนาะ ทิศทางแนวทางตรงนี้นะคะ รูปแบบที่ขึ้นมาเหมือนว่ามันเป็นรูปแบบของการที่คุณเดินหน้าไปตาม passion ของคุณเนาะเหมือนว่าคุณมีเป้าหมายอะไรคุณทำได้เลย มันเป็นช่วงเวลาของการแบบ ใส่ step ของเราเดินหน้าไป แต่คือเหมือนก้าวไปอย่าง ระมัดระวังก้าวไปด้วยสัญชาตญาณความรู้สึกที่รักตัวเอง คิดวิเคราะห์ในทุกๆย่างก้าวอะค่ะ ประมาณนี้ แต่เหมือนว่าถ้ามีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นมาหรือเป็นปัญหาที่กวนใจก่อนหน้านี้อะ มันจะมีเกณฑ์ที่คุณสามารถตัดสินใจในการแก้ไข ปัญหาสถานการณ์ได้แบบ clearing ได้นะคะ ประมาณนี้เลย ในเวที่ขึ้นมานะ โอเค ทีนี้นะคะ เดี๋ยวมนขอไปดูหน่อยว่าจะมีลัคนาหรือมีราศีอะไรบ้างเนาะ ที่เขาจะเข้ามานะคะ เป็นสถานการณ์ความรักของคุณในช่วงเวลานี้นะคะ ชาวธาตุน้ำ มีชาวสิงห์ เมถุน กุม เมถุนสามะ แล้วก็มีนนะคะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย เดี๋ยวเรากลับมาพบกันนะคะในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ